อุ้ย
อุ้ย ปาด
ปาด
ขาเห็ด
มาโผล่มาโผล่แต่ละ
อุ้ยคืองามแต่ละนี่ไหม อุ้ย ขาเห็ด
นี่คนละสะอ่อน
ปาด
อู้สะอ่อนเห็ดท่ามพี่ครับผ้ม
อุ ยมึงเนี่ย มีแต่ดอกงามๆเด้อครับนี่
แม่นครับ
อืมเป็นกอเลย มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ นะอุ้ย
อุ้ยมึงเนี่ยอุ้ยต่างสาบลาบอยู่ครับ เป็นแต่แกงเสียเนี่ย
สวัสดีครับ
สองบาทสวัสดีครับผมมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าป่าครับผมเปลี่ยนใหม่เป็นพิกัดใหม่ครับ
ทางไหนล่ะว่าว
มื้อนี้มาทางทิศตะวันออกครับผม มาจังหวัดตราดครับมาเก็บเห็ดเสม็ดพี่น้องมื้อนี้นี่
จากชุมพรเนาะมาจังหวัดตราดครับผม
แม่น อุ้ย มื้อนี้ครับเห็ดนะ
เป็นป่าเห็ดเสม็ดเด้อครับผม
แม่นครับอุ้ย สองบ่าวมีเอื่อยที่หูจักทางพี่เด้อครับผม
แม่นครับ นี่นะ
ดอก ดอกน้อยหลายก็สิบ่เอาครับผม ดอกน้อยหลายหลาย
แม่นครับ บ่รอช้าครับผมเปิดคลิปข้าวเดียวครับ
แม่นครับ
เฮาก็หอดเลยครับผมพากันโตนลงจากรถ ฟ้าวมาหาเห็ดเลยครับผม
บ่ได้ครับมึงเนี่ยอุ้ยเต็มเลย
เอาเอาได้บ่ว่า
เอาบ่ได้ครับนี่
เงินต้องมาเช้าๆแล้วครับผม
แม่นมือก็มาแต่เช้า
ดอกใหญ่นึงครับผม
โอ้ยทีละครับ
ครับ
อืมทีละครับ มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ นะ
อุ้ย ครับ
คุณนะ ปาดดอกน้อยๆ
นี่ครับ ดอกน้อยเพิ่นน่ะ มื้ออื่นพอดี
แม่นครับ
มื้ออื่นต้องมาแต่เช้าครับ จริงนะ อุ้ยเต็มเลย
มันดอกช่วงดอกครับ
อืมแต่ดอกไง
มาสวยกับเพิ่นเนาะ
นี่ <laughs> เขาป้ากะสิบ่ายโมงแล้วครับ
พี่ว่าดอกนึง เห็นบ่
ได้ละ เพิ่นแนมยากเนาะ นี่ครับ
อุ้ย
อุ้ย ปาด
ปาด
ขาเห็ด
มาโผล่มาโผล่แต่ละครับ
เป็นตะหวานยังเนาะ
แม่นครับพี่เบ้า
ไหน โอ้ยยังดอกน้อยอยู่นี่
เอาเอาได้เยอะเป็นมึงดอก
ในดอกนึงครับ
มารุ่นเพิ่นก็ได้ซ้ำนี่แล้วครับผม
แต่ก็ยังพอได้เล่มอยู่ครับ ดอกน้อยเพิ่นหลายหลายเนาะ
แม่นครับ
หุ่นบ่เสียงพี่น้อง
คุณน่ะตุปุอยู่
อืม อุ้ย ปาด
อู้จะอ่อนเห็ดท่ามพี่ครับผม
อุ้ยมึงเนี่ย มีแต่ดอกงามๆเด้อครับนี่
แม่นครับ เป็นตะหวานดีเนาะ
เมียน
มาแต่เช้าใจร้ายกว่านี้
บัวาแล้วนี่
ดอกน้อยเต็มเลยครับ ปลากะสิมาลงเนาะ
เมียน ปลากระจีลงปลาสมิธครับ
โอ้
ปาด
ย
นี่ อุ้ยตั้งสาบลาบอยู่ครับ
โอ้ยมาคักมาแน่เลยละบัด
เป็นแต่แกงแสบแห้ง แกงกะทิเนาะ
แม่นครับ นะ
โอ้ยนี่ ดอกงามๆเด้อครับนี่
โอ้ย
อืม
มาสะอ่อน
ดอกนี้บ่ได้ครับ โอ้ยบ่ได้เลย
นิ่มบ่
ขึ้นล่าหมดเลยครับ ขาเห็ดเนาะ
แม่นครับ อือ
ขาแต่ละดอกครับ อืม ผมบานใหม่ๆเลย
ได้บ่
โอ้บ่ได้ บ่ได้ครับขึ้นล่า อืมเป็นก่อเลย ดอกนึง
ปาด
อุ้ยคืองามแต่ละนี่ไหม อุ้ย ขาเห็ด
คนละสะอ่อน
อุ้ยปกติอยู่บ้านทำบ่ดอกไงขายาวบ่นี่เนาะ
บ่บ่บ่าว
อุ้ย มึงเนี่ยครับ เป็นแต่เต็มตาเร็วแห้ง ดอกเห็ดไงแห้งพี่ทั้งพี่ก็มี
พอตอนยามเช้าเนาะคือสิเป็นกอๆอยู่
ยามเช้าที่ว่าสิเป็นแพร่เลยดิ ต้องมาแต่ดึกยามคนมาหันมาเนาะ
นี่ครับ
นี่ดอกน้อยๆเพิ่นโอ้ยพี่นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง พี่ ดอกน้อยก็ยังหลายครับ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นว่าเห็นกำลังออกในหมู่บ้านเนาะ
แม่นครับ มีบ่
พี่ทั้งพี่มีอยู่ ดอกน้อยๆพี่
กำลังออกใหม่ครับ
พี่เอาดอกเทิงกัน เห็นกี่ล่ะ
อื ม
อุ้ย ดอกนึง ดอกก็ได้งางๆเนาะแกงแซ่บ
แม่นครับ
อืมนี่ล่ะ ดอกเห็นครับโอ้ย ไม่ถือหัวรุดครับนี่
หลุดง่ายแท้
อุ้ยไม่ถือแห้งเร็วหัน มันเพิ่งแบบนี้ มันจะดอกงามเนาะ
แม่นครับ ดอกหนึ่งครับผม
มาสวยหลายเพิ่นกระจงให้หมองละดอกครับ อืม เห็ดแต่ละดอกครับ
ดอกหนึ่ง
อุ้ยตรงนี้ขึ้นล่าแล้วนั่น
พี่ดอกพี่ได้ปะ
ทองมันดำแล้วครับ ไหน
ใบไม้หนาผลเนาะบ่าวเนาะ
แม่นโอ้ตัวนี้ก็ขึ้นล่าแล้วครับ อุ้ยดอกน้อยๆไหม
แม่นครับ อีกดอกหนึงครับผม
อืมเพิ่นออก
มันออกจังสี่ตัวนี่เนาะ
เดินเดินสิก็ออกเนาะโอ้ยกกสมิธตัวนี้
แม่นบ่
แม่น
หาไปปลูกนี่เปล่า
นี่เนาะ แต่ว่ามันช่วงนี้ขาบ่ยาวเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นบ่ได้ใบไม้บ่ได้หนา
โอ้มีแต่ดอกงามๆครับผม
แม่นครับ
อีกดอกหนึงครับ แม่นี่ดีเบาๆ
แม่นนี่ล่ะ เพิ่นก็หาเก็บน้ำแนวนี่ล่ะ
พอพุ่มหรือเป็นตะเสือครับ นี่ครับเห็ดออกจังสี่แหละครับผม
น้ำเดินเดินน้ำกอหญ้าอู้มันเนี่ยพี่พี่พี่เนี่ย
โอ้ ประสบการณ์มาอีกแล้วครับผม
พี่จะมาเบิ่งพี่ บ่แม่นจังไดน่ะนั่นนั่น
โอ้ ขยอนเนาะเขาได้เป็นถังสองถังครับผม
แม่น
โอ้ขอกังเงือดแล้วล่ะเบา
นี่เขาจะเปิดหาน้ำหญ้าสิแม่
โอ้ย ไม่อยากเชื่อเลยครับผมเห็ดออกแบบนี้ ปลาใช้เล่นเก่าครับตัวนี้ โอ้มันน่าเชื่อเอา
สองสามดอกอยู่นี่
โอ้ เหลือเชื่ออีกแล้ว
เห็นบ่ขอผ้าข้านหาย
ฝนกระตกดีดีครับผม
แม่นแต่มาตกบ่ทันเศร้าอยู่ครับ
เอาโอ้ยเงือดเงือดแล้วครับผม
เดี๋ยวมันพุ่งสมิธดีเห็นบ่
เปิดประสบการณ์มาอีหลีครับผมโอเค
เห็นบ่
นี่
นี่บ่ดอกน้อยก็ยังมีอยู่นะ
ผมยังมือเสืออยู่บ่ตอนนี้ เหลือเสือแห้งครับผม
หาบ่ดีนี่บ่เห็นเลยเด้นี่
นี่ออกน้ำต้นขาวๆนี่ครับผม
นี่นี่ละเพิ่นกุกสมิธ
อืม เราออกน้ำเดินพร้อมครับผม
แม่นครับ
จังสี่ครับ
ขนาดบ่มีฮอดใบใหม่เด้นี่
นี่ จังสี่ครับผมโอ้ย เงือดเหรอครับเราหาแถวนี่เบิ้งครับผมใกล้ๆรถเบิ้งครับ วันนี้ต้องมามาหอดสวยครับก็เลย ใส่เบอร์ไรครับผม
ขอปลาบ่ายโมงครับ
แม่นครับมันห่อไปเป็นคู่เป็นถังเลยครับผม
โอ้ยมาหอดปลาเบิ่งกหาน้ำมันนี่เด้
แม่นครับ
เบิ่งได้เต็มถังเต็มถังเนาะ
เดี๋ยวถามเบิ้งมืออื่นว่าสองบาทสิมานซ้ำใด
มื้อนี้จะมาแต่เช้าครับ
พี่บ่าวในก่อหยาน แปลกแห้งเด้ครับผม <laughs> เห็ดออกแบบนี้
บ้านเนาะต้องค่าเนาะ
แม่นตัวนี้กกเสม็ด ก็ย้อนว่าเอิ้นชื่อว่าเห็ดเสม็ด
เม็ด พวกแต่เม็ดพวกกับสีนรงครับ
พี่เปาย่างมาทางพี่ ย่างหาเลาะทางมึงครับผม เพื่อมันขาดสายตาเพิ่น
เพิ่นแฮ่งมักดีออกดีดีเด้ เห็ดผม
หาก็หายากเลยครับผม <laughs>
แม่นงานจักหน่อยเนาะ เพราะว่าสีเพิ่นสิออกสีม่วงขันดอกบานแล้วมันเนี่ยก็สีคือจังใบใหม่เลยครับ
แม่นครับ คือเจ้าเปิดเสียงนกเลยครับผมเฮ็ดบ้านนกแถวนี้ครับ บ้านนกนางแอ่นครับ
หมานกใหญ่กว่าเพื่อนเขาอีก เป็นอาหารอยู่ได้สองมา
ว่ายังเห็นดอกหน่อยเด้
ดอกน้อย
ผู้นั่นผู้นี้มากก็สิหยิบเอาเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางที่เขานิยมกินเห็ดขมครับผม
แม่นครับเห็ดเหี่ย
เห็ดเสม็ด จักอิหยังบุ
เห็ดเบื่อ มันไปหาข้างๆทีละ
แม่นครับ เดินเดินยังสิก็ออกได้ครับผม
อยู่ข้างทางนะครับ
นี่ครับต้นเสม็ดครับผม
โอ้ย
พี่ว่าต้นมาเบิ่งในป่าหญ้าพี่
ห้อยคนหาเนี่ย
แม่นปุ่นเสียงหัวเราะอยู่
เพิ่นมาหวันแนวนี้เด้ คันมาเปิดแต่ยามเช้านี่ อีหยังตั้งจุจิจิอยู่เนาะแม่น
เอ้ยสิได้อยู่เนาะ
มันเป็นแนวนี้
เห็ดเสม็ดเห็ดเสม็ด นะครับบ้านนกครับผม
มานกลำไงครับผม เห็นแต่ห้อย
สะอ่อนผู้คนใดเป็นถังเนาะยามเช้าเนาะ
แม่นโอ้ยยามเช้าก็ได้ก็ได้ละ มันต้องมาแต่เช้าคือกันนะ
ใส่เป็นถังหมดใหญ่นึงครับ วันนี้ได้พวกแกงครับผม
อืมได้เป็นโลได้หมอใหญ่อยู่
แม่นบ่โอ้งามเนาะเห็ดเสม็ดทางพี่
แม่น แม่น ดอกยาวดอกงามขายาวครับผม
แม่นครับ อืม นี่ครับดอกจังสีแล้วครับผม
นี่เพิ่นเปิดหา
เพื่อประสบการณ์ใหม่ครับผม
บ่เคยหาแล้วนั่นจักเที่ยครับ
โอ้บ่แม่นเห็ดยูคาเด้อบ่ครับเห็ดเสม็ด
แม่น
<laughs> เห็ดป่าของเพิ่นของแท้ครับผม เพิ่นหาจนแปลนเบิดเนาะ
อ่านจนแปลนเบิด จนแปลนเบิดไง
บ่มีแน่บ่
ยังก็ยัง ยังก็ยังดอกน้อยนี่นะ
อืม
บ่ลงเหลือไว้ให้นะบ่ นี่นะไปแปลนสิก็ออกเด้
เป็นความรู้ใหม่เด้อครับผมนี่ เพิ่นเอิ้นนกเขา คอกครับผม เป็นหยังเฮ็ด คือกันบ่
บ่แต่ว่าดอกสีขาวเด้
เฮ็ดเสม็ดคือกันบ่ลองซิมเบิ่งขมบ่ เฮ็ดเสม็ดละ
แม่นบ่เราบ่เคยเก็บก็เลยบ่อยากเอา
ขมบ่
ขม
นั่นเฮ็ดเสม็ดคือกัน
แม่นอยู่บ่
แม่น นี่แต่ว่าเพิ่นบ่ถูกแสงแดดเด้
อืม
ไม่ได้ดอกสีขาวครับ เห็นบ่เจ้าเคยเห็นไปเก็บบ่มันออกดอกสีขาวๆม่วงๆอืมนั่นล่ะ
เออแม่น ดอกสีม่วงม่วงบ่แห้งเนาะ
แม่นครับ โอ้เป็นดอกจังสีแล้วครับผม
แม่ห้อยเพิ่นเปิดไป
ปลาใหญ่เติบอยู่เด้อครับผม มันปลาหน่อย
ดอกหนึ่งหอดนี่นี่ นางว่าหนูมาพี่
ชีวิตจังสิเริ่มต้นใหม่ครับผม
นี่ครับ วันนี้ถือว่ามาเซอร์เวย์เบิ่งก่อนครับผม
พายางเลาะเบิ่งป่าใหม่ครับผม เขาเป็นจั่งใด เกิดกับต้นไม้แบบนี้ก็เหลือเชื่อคือกันครับก็บ่เคยเห็น ใบไม้คลุมหน้าดินก็บ่มีครับ
แม่นครับมีแต่หญ้านั่น
อืมแม่นครับ
โอ้ยจะก็เป็นมานี่แดดร้อนขนาดนี้
ถ้าบ่เปิดก็บ่เห็นเด้นี่
แม่น
ย่างซื่อๆก็บ่ได้ครับ
หญ้าหม้องนั้นเพิ่นเปิดไว้นี่ ต้องส่องดีๆจะเห็นดอกเห็ด โอ้ยมืดไม่หรอกฝนก็เลย
อืมตกได้ตกดี นั่นเห็ดระโงกหินในบ้าน เห็ดระโงกเอ่ออยู่ค่า เออเห็ดระโงกเสม็ดเนาะ
อืม
มีบ่ปรากฏเห็นบ่
อืมบ่เห็น
ไปสิได้บ่หลายดอกครับผม พาพี่น้องไปเดินหาไปเรื่อยๆ ฝนก็สินำมาต่อมาก็
อืม
สิหาที่พักก่อนครับผม
แม่นครับมื้ออื่นจะสิพามาแต่เช้าครับผม
แม่นครับ มีบ่
อืมบ่มีนี่ปกติเนาะนี่เพิ่นหาตอนเฮาย่างตอนเฮาลงมาเห็นบ่
อืม
ย่างหานำทางสิ
โอ้พ่อดอกใหญ่เลย โอ้ถือว่า
ดอกใหญ่
คือสิคนหลายอยู่ครับยามเช้า
ดอกใหญ่เขาเจ้าเอาไปก่อน หมุนมันก่อน ผม
มีบ่
หาออกมา
นี่ครับน้ำกระหงฝนกระตกดีดีครับผม
ฝนตกดีครับผม
ก็ถือว่า หมานเติบอยู่ครับมาช่วงบ่ายๆหาช่วงเช้าๆคือสิได้ดอกงามกว่านี้อยู่ครับผม
แม่นครับ โอ้นี่ก็งามเด้นี่มันที่ไหนดอกเห็ดนะ
แม่นครับ
เอ๊ะ ขายาวๆครับดอกบวบๆขาอวบแห้งครับนี่
แม่นครับผม
เป็นตะหวานแห้ง
ไปครับเมื่อนี้ก็ บรรยากาศฝนคือสิตกอีกแล้วครับผม
คือไม่แล้วครับคุณ
ครับ จังหวัดตราดเด้อครับผม
แม่นครับ
อ่ะ สองบ่าวก็สิไปหาที่พักที่นอนกันครับผม
แม่นครับผม
กะว่าในพักผ่อนอยู่เลยครับผมพา มาเซอร์เวย์เบิ่งป่า มาเบิ่งเห็ดครับ
เอาแห้ง เนี่ยเปียกเบิดครับผม
ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมจึงพอกันคลิปมื้ออื่นครับผมว่าสองบ่าวสิหมานส่ำใดครับมื้ออื่น
แมน แมนครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ ไปมื้อนี้พามาเซอร์เวย์เบิ่งครับผม สิได้บ่หลายปานใดครับ
น้ำมันยังหงอยู่เลย